สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าเวลาเรา login เข้าไปใช้ application viber ที่คล้ายๆพวก WhatsApp หรือว่า ไลน์ แล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครใช้ Viber บ้าง อ่า อันนี้มันจะดูยังไง อ่า อันนี้เราก็ต้องเข้าไปในแอป Viber สิจ๊ะ นี่ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะ เราก็ไปเลือกตรงนี่ อ่า ตรงการโทรนี่ อ่า ตรงการโทรเลย กดลงไปตรงการโทรเนี่ยนะ คุณก็จะเห็นรายชื่อทั้งหมดที่เมมอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของคุณโดยปกติเนี่ยนะ มันจะขึ้นคำว่าเชิญ มันขึ้นคำว่าเชิญก็แสดงว่าเขาไม่มีไม่ได้ใช้ เอาง่ายๆเลยนะ อาจจะโทรจะแท้อะไรก็ว่าไปแต่ นั่นแหละ อ่ะ แล้วเราก็ลองลูดดูไปเรื่อยๆ โอ้โห แทบจะไม่มีใครใช้เลยพูดก็พูดเถอะ โอ้โห มันเหมาะกับคนโลกส่วนตัวสูงจริงๆ อ๋อ เราจะแปลกแยกออกจากไลน์หรืออย่างอื่น WhatsApp อะไรอย่างอื่นเนี่ยนะ ประเภทแบบโลกส่วนตัวสูงไม่มีใครใช้อะ เออ ใช้เป็นการส่วนตัว เช่นใช้แค่ในครอบครัวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าหันมาใช้ Viber ก็โอเคเหมือนกันนะ เพราะมันไม่มีใครใช้จริงๆ เออนะ เราลองลูดลงไปเนี่ย อันนี้เราลองเอาเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งของเราทดสอบ login Viber อีกเครื่องโทรศัพท์หนึ่งดูเขาก็จะขึ้นแบบนี้นี่อ่านี่ลองดูนะ คุณก็จะเห็นเป็นคำเนี่ยเป็นเป็นเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ อันเนี้ยก็คือ login ใช้ Viber มันจะขึ้นแบบนี้ มันไม่ขึ้นคำว่าเชิญคำว่าเชิญมันจะหายไป โอเคไหมอันเนี้ยคุณก็กดแชทลงไปเลยเนี่ยคุณก็แชทกับเขาได้เลย โอเค อันนี้เราลูดลงไปเรื่อยๆ ก็ไปเจออีกคนหนึ่งเขาเขาใช้แฮะ เออ แต่อันนี้เป็นคนต่างชาตินะเขาใช้ คนไทยไม่มีใครใช้จริงๆนะอาจจะพูดก็พูดเถอะและเมื่อเราทำการลอง login ดูแล้ว หลังจาก login ปั๊บเนี่ยกลับไปที่ห้องแชทอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่านี่ลองดูเนี่ยมันปรากฏอยู่ตรงนี้เป็นห้องแชทขึ้นมา อ๋อถ้า login เพิ่งจะ login มันจะขึ้นมาตรงแชทโอเคไหมแต่ถ้าไม่ไม่ไม่เขา login อยู่แล้ว login นานแล้ว มันก็ต้องไปตรวจสอบอย่างที่พูดก็คือไปที่โทรเนี่ยนะพี่พี่ไปหาดูเอาก็แล้วกัน มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายอย่างที่ว่ามันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นคำว่าเชิญคุณก็สามารถแชทคุยกับเขาได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการดูว่ามีใครใช้ Viber บ้าง แต่คุณก็ต้อง login Viber นะ ไม่ login คุณก็ดูไม่ได้นั่นแหละประมาณนั้น โอเค เอามาฝากกันประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ